เฮ้ย รายการนี้มีสาระอยู่น้อยมาก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ในช่วงปลายปีแบบนี้เป็นช่วงที่อากาศเย็นสบายหำ ผมใช้เวลาว่างในการออกตระเวนสำรวจ People ใช่ ผมมาที่นี่บริเวณหอนาฬิกา ซึ่งใกล้กับสถานีรถไฟ เป็นสถานีรถไฟที่ มีที่จอดรถสำหรับผู้พิการ โอ้โห นี่มันเยี่ยมไปเลยนะ และที่นี่คือ จังหวัดบุรีรัมย์นะ และสิ่งที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ก็เหมือนกับว่ามีปาร์ตี้อยู่บริเวณหน้าสถานีรถไฟนี่มีการถ่ายรูป ใช่ คุณฟังไม่ผิดที่นี่มีปาร์ตี้จริงๆนะ แต่เป็นปาร์ตี้ แดกลูกชิ้น ซึ่งเป็นการแดกกระซวกกันข้างทางไปเลยนะ และที่นี่มีร้านลูกชิ้นรถเข็น ให้คุณเดินเลือกหากันได้ ตามอำเภอใจโดยที่ ไม่ต้องเกรงหน้าอินหน้าพรหมอะไรทั้งนั้น นี่ใส่ชุดนักศึกษาก็สามารถแดกได้โดยไม่ต้องเกรงใจอาจารย์ และภารกิจแรกของผมก็คือ การใช้เลนส์ซูมระยะไกลกว่า 20 เมตร เพื่อที่จะ ส่องดูว่าพวกเขาแดกกันอย่างอร่อยแค่ไหนนี่ร้านลูกชิ้นป้านกเจ้าเก่านี่ แม้ว่าคุณจะไม่ได้แก่ถึงขั้นป้าแต่ก็ต้องใช้คำว่าป้าเพื่อความน่าเชื่อถือนะ และถ้าคุณแดกลูกชิ้นอยู่แล้วนาฬิกาเกิดพังกระทันหันก็สามารถเข้าไปซื้อใหม่ที่ร้านจั๊วนาฬิกาได้เลย หรือแม้แต่คุณยืนแดกนานจนไขข้อเสื่อมก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการที่ สมภพการแพทย์ได้เช่นกันนี่สมภพการแพทย์ หรือว่าแดกลูกชิ้นเสร็จอยากจะจิบกาแฟต่อก็ขอเชิญที่คาเฟ่เดอามิสส่วนจะใช้บริการตุ๊กๆคุณลุงคนนี้ก็พร้อมให้บริการนะ อ้าว ไม่ได้เมาอะไรเลยนี่ชิงจามซะก่อนแม่เหมือนรู้ตัว แล้วก็หลับต่อแบบไม่ต้องสนหีสนแตดอะไรทั้งนั้น เป็นการหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อการขับรถที่มีประสิทธิภาพ สังเกตคุณลุงเสื้อเขียวคนนี้กำลังเดินไปที่กลุ่ม ผู้ชุมนุม 5-4 คนนี่ เอายังไงแล้วนั่นโอ้ แม่แกล้งผู้พิการแม่คุณลุงเสื้อเขียว แกล้งผู้พิการซะแล้วนี่ คุณลุงในเสื้อแจ็คเก็ตดำนี่เป็นผู้พิการนะแต่ก็ยังโดนคุณลุงเสื้อเขียวกลั่นแกล้งแม่ ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะตกลงอะไรกันบางอย่างนี่คุณลุงเสื้อดำนี่ล้วงมือเข้าไปใน กระเป๋าเสื้อเพื่อจะหยิบอะไรบางอย่างออกมาโอ้นี่ สงสัยจะเป็นการจ่ายค่าคุ้มครองนะ เนี่ยเมื่อกี้ไม่จ่ายค่าคุ้มครองก็เลยโดนกลั่นแกล้งก็เลยต้องจ่ายเงิน มาดูลีลาการแดกลูกชิ้นของคุณน้าเสื้อขาวคนนี้นี่ พอเห็นกล้องแล้วก็หันหลังให้เลย People ก็ยังคงแดกกันอย่างเมามันเช่นเดิมนะ และนี่คือ ลูกชิ้นป้านกเจ้าเก่าเจ้าแรกนี่ สังเกตลีลาการแดกของเขาให้ดีนะนี่ งับนี่ ต้องงับทีละลูกอย่างประณีตนะส่วนมือซ้ายก็ต้องถือไม้ที่แดกไปแล้วไว้เพื่อจะได้ จำได้ว่าแดกไปแล้วกี่ไม้นะ ไม้ละประมาณ3 บาท ถ้าจำไม่ผิด ที่ร้านลูกชิ้นข้างทางมีการแดกข้างทางแบบนี้นี่เรียกได้ว่าเราจะเจอผู้คนกันทุกชนชั้นเลยทีเดียวมารวมตัวกันเพื่อ แดกข้างทางกันนี่ ไม่ว่าคุณจะ ปั่นจักรยานขับรถยนต์ขี่มอไซค์หรือว่านั่งรถไฟนี่แม้แต่เจ้าหน้าที่คนนี้เมื่อกี้เห็นแดกอยู่ก็พอเห็นกล้องก็รีบหลบทันที นะบางคนนี่ นั่งรถไฟเพื่อมาแดกกันถึงสถานีรถไฟเลยทีเดียว ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่มีอะไรที่จะเลวร้ายไปกว่าคุณมายืนที่นี่พร้อมกับความหิวแต่ไม่สามารถที่จะแดกได้นะนี่เหมือนกับเด็กเสื้อเขียวคนนี้ แถมยังโดนยายอ้วนคนนี้แดกโชว์อีกเฮ้ยลีลาการกินนี่เรียกว่า เหลือแดกจริงๆแต่เท่าที่เห็นนี่คือแดกไม่เหลือ อ้าว ในที่สุดก็ไม่ต้องแดกละผู้ปกครองก็ พากลับบ้านนะนี่ผู้ปกครองใส่กางเกงขาม้าแล้วก็พากลับบ้าน สิ่งที่ผมสังเกตได้ก็คือไม่ว่าคุณจะ แดกจนอิ่มแล้วแค่ไหนเนี่ย People ที่นี่ก็ไม่ลืมที่จะซื้อกลับบ้านนะ ไม่ว่าจะนั่งรถยนต์หรือว่าขับมอไซค์มายังไงก็ต้อง หิ้วถุงกลับบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเอาไปแดกต่อหรือว่าจะเอาไปเป็นของฝากก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมไปเลย อดิศรใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนในการ ช่วยแม่ ทอดลูกชิ้นขาย นี่เป็นแบบอย่างของ เด็กไทยที่ น่าเอาเยี่ยงอย่างนี่สังเกต ลูกชิ้นที่อดิศรทอดเนี่ยจะฟูฟ่องนะ ก่อนที่มันจะแฟบลงเวลาที่มันเย็นตัว มันเป็นอะไรที่น่ากระซวกเป็นอย่างยิ่งนี่ลีลาการ ทอดนี่เรียกว่ามืออาชีพมากๆรู้จักทำมาหากินตั้งแต่หำยังลีบเล็กนี่อนาคตไกลแน่นอนเด็กคนนี้ นี่คือนันยางสภาพบูโรทั่งนี่สภาพเซอร์จริงๆ วิเคราะห์จากสภาพแล้วเนี่ยน่าจะเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่เลยทีเดียวแม่ ดูจากสภาพนี้คงกะใส่จนหลานบวชเลยทีเดียว ในขณะที่อดิศร ใส่นันยางทอดลูกชิ้น ลูกค้าของอดิศรก็ ใส่รองเท้าอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งเป็นคู่แข่งของนันยาง แล้วก็มายืนแดกลูกชิ้นของอดิศรอย่าง หน้าตาเฉย โดยที่ไม่ได้สนหาอะไรเลย ส่วนอดิศรก็ ยืนอย่างมั่นคงด้วย รองเท้านันยางสภาพบูโรทั่ง ทันใดนั้นเองผมก็เหลือบไปเห็นรองเท้านันยางสีขาวสภาพเกือบจะเป็นสีเทา ซึ่งยืนอยู่ร้านถัดมาจากร้านของอดิศรใช่ นี่คือรองเท้านันยางสีขาวสภาพใหม่แต่ใช้งานอย่างสมบุกสมบันนะ ใส่แบบเหยียบส้น โดยที่มีผู้หญิงที่ยืนข้างๆก็ใส่นันยางแบล็กยืนแดกลูกชิ้นอยู่เคียงข้างกันแม่เป็นอะไรที่น่าทึ่ง และทันใดนั้นเองเกิบคีบนันยางก็เดินผ่านหน้าผมไปทำให้ผมต้องรีบซอยขาด้วยรองเท้านันยางเช่นกัน เพื่อที่จะ ไปหาลูกชิ้นแดกบ้าง ผมตัดสินใจ เลือกร้านของอดิศร ผมหยิบมาหนึ่งไม้แล้วก็ กระซวกเข้ารูบนหน้าอย่างเต็มแรง เป็นจังหวะเดียวกับที่มีผู้หญิงเสื้อดำมายืนบังหน้าผม ซึ่งผมก็เลยต้องเหลือบไปอีกทางหนึ่งทำให้ผมต้องพบกับปาร์ตี้เล็กๆของคุณลุงคนนี้กับเด็กชายคนนี้ พวกเขาแดก 037 โดยมีลูกชิ้นทอดเป็นกับแกล้มแม่มันเป็นการกระตุกต่อมอิจฉาผมขึ้นมาอย่างเต็มที่เลยทีเดียวเฮ้ย และผมก็เหลือบไปเห็นอดิศรเดินเข้าไปหลังร้าน ผมสังเกตหน้าตาของเด็กคนนี้ มีส่วนที่คล้ายกับอดิศรซึ่งเขาอาจจะเป็น น้องชายของอดิศรก็เป็นได้ นั่นก็แสดงว่า เขากำลังแดกลูกชิ้นฟรีโดยไม่ต้องจ่ายสตังค์แม้แต่แดงเดียว มันยิ่งทำให้ผมอิจฉาหนักเข้าไปอีก ดูลีลาการแดกของเขาซะก่อนนี่ ค่อยๆบรรจงยัดเข้าไปในรูบนหน้าทีละลูกนี่เขาเหลือบมาเห็นกล้องนิดนึง แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ คุณลุงก็กำลังคุยอะไรบางอย่างกับหลาน ซึ่งผมก็เดาว่าแกน่าจะกำลังพูดว่าการแดก ให้อร่อยเนี่ยแดกแบบโปรเนี่ยมันจะต้องจิบ 037 ตามแบบนี้ เดี๋ยวลุงจะทำให้ดูนะคอยดูให้ดี ตะวันเริ่มลับขอบฟ้าตอนนี้เวลาใกล้จะ6 โมงเย็นเต็มทีแต่ประชาชนก็กลับหนาตาขึ้น ไม่ได้เบาบางลง บางคนก็มายืนแกว่งแขนเพื่อลดพุงกันอยู่ตรงนี้เลยทีเดียวนี่ สภาพอากาศณตอนนี้น่าจะราวๆ 17-19 องศาเรียกได้ว่าไม่แนะนำให้คนที่มีหำลีบเล็กออกมาเดินนะเพราะว่าอาจจะทำให้หำลีบยิ่งขึ้นไปอีก สังเกตสองคนนี้ มายืนปรึกษาหารือกันว่าเราจะแทรกเข้าร้านไหนดีเพราะว่าไม่ว่าร้านไหนก็คนเต็มไปหมดในที่สุดก็ตัดสินใจเข้าที่ร้านของอดิศร นี่เจ้าหน้าที่ก็พาสาวมาดินเนอร์กันที่ ร้านลูกชิ้นที่นี่มากระซวกข้างทาง เรียกได้ว่าแดกกันอิ่มโดยไม่ต้องง้อข้าวเย็นเลยทีเดียว ขณะนี้เวลาเกือบจะ6 โมงเย็นนะ เป็นสิ่งที่ไม่น่าทึ่งสักเท่าไหร่แต่สิ่งที่ผมทึ่งก็คือการปรากฏตัวของโทมัสซึ่งมาพร้อมกับ เกิบคีบนันยางนั่นเอง ซึ่งแม่บ้านของโทมัสก็ขี้เกียจทำมื้อเย็นวันนี้ก็เลยพาเขามากระซวกกัน ที่นี่นี่สังเกต พอเขาได้ลิ้มรส เป็นไง อร่อยจริงๆนะโอ้โหแม่ เสียงโทมัสนะ สังเกตได้ว่าโทมัสเนี่ยเขาจะเป็นน่าจะเป็นคนที่ชอบด้วงนะผมสังเกตว่าเขาสักด้วงไว้ที่คอด้วยนะ นี่ ซูม กล้องไม่ซูมเลยเนี่ยพอจะเห็นได้ว่ามีด้วงอยู่ที่คอของเขา จะว่าด้วงหรือว่าอะไรสักอย่างที่ คล้ายกับเห็บหมัดนะ เขาก็ยังคงแดกอย่างอร่อยทำให้ผมรู้สึก อิจฉาเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าผมต้องทำหน้าที่เก็บภาพ ไปเรื่อยๆแล้วก็ผมก็แดกไปได้แค่3ไม้เท่านั้นเอง แม่บ้านของโทมัสนี่ก็พามาใช้บริการ ร้านของอดิศรนะ นี่แดกจนพุงปลิ้นเลยทีเดียวเสื้อสีชมพูนี่ ปลิ้นออกมาเลยทีเดียว พุงของโทมัสนี่ ที่นี่การแดกลูกชิ้นนี่ถือว่าเป็น เรื่องที่ แดกกันจริงจังเลยทีเดียวนะถึงขั้น เรียกว่ามีเทศกาลลูกชิ้นยืนกินชิงแชมป์โลกเลยทีเดียวซึ่งก็ชิงเงินรางวัลกว่า100,000 บาทเลยทีเดียวแม่ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ นี่สังเกตสปอนเซอร์มากมายเลยทีเดียว ส่วนโทมัสก็ยังคง ยืนแดกอย่าง อร่อยและขณะนี้ก็ได้เวลาเตรียมเคารพธงชาตินะ นี่เวลา 18 นาฬิกา ทุกคนพร้อมใจกันยืนตรงเพื่อเคารพธงชาติ ส่วนโทมัสกูไม่สนละกูแดกก่อน โอ้ให้ตายสิคนไทยหรือเปล่าเนี่ยแม่ หลายคนที่กำลังกินอร่อยๆก็ต้องหยุดชะงักนะ นี่ สังเกตว่าเข็มนาฬิกาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 18:03 น.ไม่แน่ใจว่าผิดพลาดยังไงขอแนะนำว่าให้ติดต่อจั๊วนาฬิกาโดยด่วนเลยนะ เพลงชาติจบแยกย้าย พอเคารพธงชาติเสร็จนี่เรดเน็กท่านนี้ก็ปรากฏตัวขึ้น เอ้ยถ่ายอะไรคนจะแดกโธ่เอ้ย นี่ มีชะงักนิดนึงแต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าความอร่อยรออยู่ตรงหน้าสำหรับวันนี้ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คราวหน้ากับเปิดเลนส์ส่อง People แล้วถ้าคุณได้มีโอกาสมาที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็อย่าลืมแวะมาที่ หอนาฬิกาหน้าสถานีรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์ใช่ที่นี่จะมีลูกชิ้นให้คุณได้ยืนแดกข้างทางอย่างเต็มที่ แล้วคุณจะได้รู้ว่าการสแต็กข้างทางนั้นมันยอดเยี่ยมแค่ไหน เฮ้ย